เจริญพรยอดกัลยาณมิตรทั่วโลกเนอะเราพบกัน 2 ทุ่มโดยประมาณเอาธรรมะมาเล่าให้ฟังนะเพื่อความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับโลกและชีวิตตรงตามจริงและเพื่อความเป็นสัมมาทิฏฐิของพวกเรากระต่ายจ้ากระต่ายจ๋าพรุ่งนี้วันพระก็ อย่าลืมเตรียมตัว ทำบุญแล้วก็ อุทิศบุญกุศลไปให้กับหมู่ญาติบุคคลที่เรารักผู้ซึ่งหลับตาลาโลกไปก่อนเราเพราะว่าเขาเอง หมดสิทธิ์นะที่จะสร้างบุญประกอบเหตุ อยากจะทำบุญแค่ไหนก็ทำไม่ได้แม้จะเป็นเทวดาเราเองก็มีส่วน ที่จะสามารถทำให้เขามี สุขยิ่งขึ้นไประลึกนึกถึงความรักนึกถึงพระคุณเราก็อุทิศถวายบุญให้กับเขาในวันพรุ่งนี้แต่จริงๆไม่ต้องรอวันพรุ่งนี้หรอกก็ทำกันไปเรื่อยๆนี่แหละทุกๆวันนึกถึงทุกๆวันเราเองก็จะได้บุญอยู่ด้วยตัวเราเองอยู่แล้วในการประกอบเหตุ สร้างบุญใน ทุกๆวันนี่แหละเมื่อวานเป็นวัน เลือกตั้ง ทั่วไปของประเทศไทยเนี่ยนะรวมถึงที่ญี่ปุ่นด้วยแล้วก็ได้ อย่างไม่เป็นทางการก็เห็นภาพ คร่าวๆแล้วล่ะว่าใครที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีของเมืองไทยกับของญี่ปุ่นด้วยไปพร้อมๆกันนั่นแหละ ก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับการเลือก ให้เข้าไปเนี่ยนะส่วนความเห็นโน่นนั่นนี่ก็ว่ากันไปมันเป็นเรื่องปกติตามที่บอกนั่นแหละว่า ใครจะมองอะไรก็ยังไงทั้งหมดมันก็เป็นแค่กรรมนะก็เป็นอย่างนี้ที่มันเกิดขึ้น เลยอยากจะยก เรื่องที่ว่าเอาว่า ให้ผู้ที่มองอย่างพวกเราเนี่ยเป็นไม่ได้เกี่ยวข้องกับวงแบบนั้น มองความเป็นไปแบบกลางๆว่าผ่านมาเดี๋ยวก็ผ่านไป คนเคยได้คะแนนนิยมสูงๆวันหนึ่งคะแนนนิยมก็หมดไปวันหนึ่งคนหนึ่งซึ่งไม่เคยมีใครจะยอมรับเลยอีกวันหนึ่งก็มีคนยอมรับ ขึ้นมาอะไรเงี้ยนั่นแหละคือสัจธรรมของวัฏสงสารแห่งนี้เนี่ยนะแต่ว่าเห็นความทุกข์กันบางส่วนที่คนเองโดยเฉพาะอยู่ในโซเชียลมีเดียคนซึ่ง ใช้โซเชียลมีเดียก็มีความรักชอบบางพรรคนะเป็นพิเศษก็จะ พูดเยอะหน่อยก็เห็นอกเห็นใจคนที่ว่าอาจจะไม่ได้ตามที่เป้าประสงค์แต่จริงๆก็ได้เยอะนะในมุมมองที่หลวงพี่มองอยู่ในโซเชียลมีเดียเขาก็ได้อยู่เพียงแต่ว่าไม่ได้ ไปตามอย่างที่ตัวเองประสงค์อยากจะได้นี่แหละความพลัดพรากที่มันก็เกิดขึ้นเป็นปกตินี่มันก็เป็นโลก ธรรมนะคนที่ทุกข์อยู่ ถามว่าทุกข์เพราะเรื่องหรือเปล่าบอกไม่ใช่นะ ทุกข์เพราะไม่ยอมจะปล่อยเรื่องนั้นออกไป ก็จับอยู่กับเรื่องนั้นนั่นแหละมันก็เจ็บกันอยู่แบบนี้กันไปเรื่อยๆทุกคนเป็น เราจะมีจุดอ่อนของพวกเราอยู่ก็ดูกันต่อไปแล้วกันนะว่าเรื่องพวกนี้มันเป็นยังไง เราเองต้องเจอสิ่งแบบนี้อยู่เป็นประจำคือเจอ สิ่งที่ตัวเองเราไม่ต้องการเนี่ยนะภวตัณหาวิภวตัณหาสิ่งที่เราอยากได้ สิ่งที่เราไม่อยากได้ เราก็ จะเจอมันขึ้นมาและทั้งหมดนั้นไม่ว่าอยากได้หรือไม่อยากได้ทั้งหมดล้วนทำให้เกิดทุกข์อันนี้ก็มาจากอริยสัจสี่ที่เราเองได้เรียนรู้มาแล้วมอง สิ่งที่เกิดขึ้นในโลกอย่างที่มันเป็นอยู่ในโลกเนี่ยนะเขาเรียกโลกธรรม มี8ประการเนี่ยนะย่อมหมุนไปตามโลก โลกก็หมุนไปตามโลกธรรมมันก็หมุนกันไปหมุนกันมาแบบนี้แหละเรื่องที่เกิดขึ้นใครจะได้ใครจะเสียก็มาจากตรงนี้นั่นแหละ มีอะไรบ้าง มีลาภเสื่อมลาภมียศ เสื่อมยศ มีนินทามีสรรเสริญมีสุขมีทุกข์นี่ก็คือสิ่งที่ เป็นโลกธรรมก็ยกมาจากปฐมโลกธรรมสูตรเนี่ยนะดังนั้นก็ ที่มันทุกข์กันอยู่ไม่ว่าจะเรื่องไหนการเมืองหรือไม่ใช่การเมือง ก็ตามแต่หลักการเดียวกันก็คือเห็นของไม่เที่ยงแล้วพยายามจะทำให้มันเที่ยง นี่ก็คือสิ่งที่มันเป็นก็คือว่าเราพยายามจะยึดอยู่กับตรงนั้นความหวังความอยากได้ถ้ามันไม่ได้ขึ้นมามันก็เกิดทุกข์ นี่ก็คือธรรมชาติแค่นี้แหละโลกธรรมมันก็เป็น เช่นนั้นเองดังนั้นเรามองของพวกนี้ให้ออกวางไปชีวิตก็ต้องเดินหน้ากันต่อไปเนี่ยนะ โลกธรรมทั้ง8เป็นสิ่งที่คู่กับโลกมันเหมือนกับลมพัดเนี่ยนะผ่านมาแล้วมันก็ผ่านไปนี่คือโลกธรรมจะสุขจะทุกข์ผ่านมาแล้วมันก็ผ่านไปมีความสุขอยู่ตอนนี้พรุ่งนี้มันอาจจะทุกข์ก็ได้ไม่แน่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปเพราะ ไม่ว่าสุข หรือทุกข์ มันไม่ได้อยู่กับเราตลอดแต่พอเราพยายามที่จะยึดมัน ที่เขาบอกว่ายึดมั่นถือมั่นเนี่ย นึกออกเนาะยึดมั่นก็คือจับแน่น ถือมั่นถือไว้ไม่ยอมวางนี่ก็คือสิ่งที่เขาอธิบายยึดมั่น ถือมั่นทั้งสุข ถ้าเรายึดสุขมั่น ถือสุขมั่นเนี่ยวันหนึ่งปุ๊บอย่างไรสุขนั้นมันก็เปลี่ยน เพราะนั้นคือกฎของไตรลักษณ์มันก็จะหลุดมันก็จะหมดไป เราก็จะรู้สึกทุกข์หรือทุกข์เรายึดมั่นถือมั่นไม่ยอมปล่อยเราก็จะทุกข์อยู่อย่างนั้นน่ะนี่ก็คือกลไกของวัฏสงสารเท่านั้นเองยกขึ้นมาเพื่อเราได้รู้ตรงนี้แหละมันเหมือนลมเพลมพัดนะพัดมาแล้วมันก็พัดไปนี่คือกฎธรรมชาติ นี่คือ ไตรลักษณ์นี่แหละ ดังนั้นพระอรหันต์เจอไหมเจอแม้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ เจออันเดียวกันเลยก็คือสิ่งอยู่ตรงนี้แหละแล้วพระองค์ทรงทำยังไง เฉยกับมัน ไม่ โลกธรรมทั้งหลายไม่สามารถจะทำอะไรพระอรหันต์ได้เพราะท่านไม่ยึดมั่น ไม่ถือนั่น ท่านปล่อยวาง นี่ก็คือสิ่งที่เราเองสามารถจะเรียนรู้ตรงนี้ได้เนี่ยนะแล้วก็มองไปเถอะเห็นคนที่กำลัง ทุกข์กันอยู่ก็เห็นใจ ชวนกันไปกินอะไรอร่อยๆก็ได้จะได้เอาใจออกจากเรื่องพวกนั้นไปไปเห็นไปอยู่กับสถานการณ์ดีๆพอไปอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นก็ไม่ต้องยกเรื่องอะไรแบบนั้นที่เขากำลังทุกข์อยู่ขึ้นมาหรอกเพราะยิ่งคุยก็ยิ่งยึดยิ่งยึดมันก็ยิ่งทุกข์เงี้ยนะดังนั้นก็ไม่ยึดก็ปล่อยไปก็ไม่ต้องไปคุยกันไปแบบนี้นี่แหละดังนั้นนี่คือธรรมชาติ เกิดขึ้นแล้วแล้วมันก็ผ่านไป เหมือนคลื่นในทะเลแบบนี้แหละซัดสู่ซึดเข้ามาลูกใหม่ก็เข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะ ดังนั้นนั่นคือสิ่งที่เราเห็นอย่างไรคลื่นมันก็ซัดมาถ้าเรายืนอยู่ ข้างชายฝั่งอย่างไรลมก็พัดมาอย่างช่วงนี้ฟ้าครึมๆอย่างไรเดี๋ยวฝนก็ตก เพราะว่า ใกล้จะเปลี่ยนฤดูแล้วนี่ก็คือสิ่งที่ มันเป็นโลกธรรมอย่าไปยึดของที่ไม่เที่ยงว่าเป็นของเที่ยงหรือพยายามจะทำของไม่เที่ยงให้มันเที่ยง นี่มันก็ถูกคำสอนในพระพุทธศาสนาก็เป็นแบบนี้แหละทั้งหมดอยู่ที่เรา อยากจะทำ อะไรยังไง ต่อไปนี่คือสภาวะทางโลกสภาวะแบบหยาบๆมันก็เป็นแบบนี้แต่สภาวะแบบหยาบๆนั้นมันทำให้ใจ มันทุกข์เนี่ยนะดังนั้นก็เข้าใจสภาวะตรงนี้ด้วยก็อยากจะยกอีกพระสูตรหนึ่งมาให้เราได้ดูในเรื่องนี้เช่นเดียวกัน โลกธรรมมันก็เป็นแบบนี้คืออย่างไรมันก็เกิดขึ้นแบบนี้แหละ เกิดขึ้นตั้งอยู่เปลี่ยนไป โลกก็มีเท่านี้แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า อยากจะให้มองในเรื่องของขันธ์ห้า ในเชิงที่ว่า วาง ให้ได้ โดยเปรียบเทียบพระองค์ทรงเปรียบเทียบลักษณะของขันธ์เนี่ยนะ เพื่อให้เราเองได้เข้าใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งสภาวะของใจ กับสภาวะของตัวเราด้วยทั้งร่างกายและใจคือทั้งหมดขันธ์ห้าเนี่ย ขันธ์ห้าคือกายกับใจกายกับจิตเนี่ยบางทีเราอาจจะได้ยิน คำนี้ขึ้นมาก็ต้องมาเข้าใจสภาวะของมันเลยอยากจะยกอีกพระสูตรหนึ่งขึ้นมาเปรียบเทียบถึงความเป็นลมเพลมพัดหรือว่าผ่านมาแล้วเดี๋ยวมันก็ผ่านไปให้ฟังกันสักนิดหนึ่งก็แล้วกันนะว่า หลังจากที่ท่านอธิบายอย่างเจาะลึกเกี่ยวกับขันธ์ห้าแล้วท่านยกตัวอย่างสรุปว่า พระพุทธเจ้าเนี่ยนะผู้เป็นเผ่าพันธุ์แห่งพระอาทิตย์คือไปถึงที่ไหนก็มีแต่แสงสว่างแต่กับตัวของพระองค์นั้นเห็นชัดรู้ชัดเห็นแจ้งรู้แจ้งนี่คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงแสดงแล้วว่ารูปหรือตัวเราเนี่ยนะ ส่วนหยาบๆเนี่ย อุปมาด้วยกลุ่มฟองน้ำเนี่ยนะมันเกิดฟองน้ำขึ้นมาแล้วเดี๋ยวมันก็แตกมันก็ประมาณนี้แหละ เวทนา ก็อุปมาด้วยฟองน้ำเหมือนกันคือเดี๋ยวมันก็แตกไปเวทนาก็คือการรับรู้อารมณ์ ของเรานี่คือสิ่งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าฟองน้ำหรือฟองอากาศที่เราเห็นอยู่ในน้ำนั่นแหละเดี๋ยวมันก็แตกเปาะออกไปแบบนั้นผุดขึ้นอยู่ตั้งอยู่แล้วเดี๋ยวมันก็แตกไปดังนั้น ที่อยากจะให้มองตรงนี้ก็คือ อารมณ์มันเกิดขึ้นอยู่แล้วแหละสำหรับทุกๆคนมันตั้งอยู่ไม่นานหรอกเดี๋ยวมันก็แตกไปก็มองแบบนี้ไม่ว่าสุข หรือทุกข์ สัญญาเนี่ยนะ ความจำได้หมายรู้เนี่ยอุปมาด้วยพยับแดด มันก็เดี๋ยวมันก็เปลี่ยนเนี่ยนะ องศาดวงอาทิตย์เปลี่ยนปุ๊บมันก็หาย มันก็เป็นแบบนี้ดังนั้น สังขารเนี่ย ก็คือ ตัวที่เป็นเกี่ยวกับ ความคิดที่สิ่งที่ปรุงแต่งทั้งหลายของเรานี้ อุปมาด้วยต้นกล้วยเป็นไงต้นกล้วยพระพุทธเจ้าท่านสรุปว่า มันไม่มีแก่นสาร ต้นกล้วยมันเป็นแบบนี้และสุดท้ายมาวิญญาณความรู้ การรับรู้ทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับตัวเราอุปมาด้วย มายากลเนี่ยนะมันเป็นยังไงมายากลมันไม่ใช่ของจริงเป็นภาพมายาเกิดขึ้นมาสิ่งที่รับรู้ สิ่งที่เห็นมันอาจจะไม่เป็นนี่คือความหลอก ยกเว้นธรรม คือสัจธรรมที่อยู่ภายในใจของเรานั่นแหละสิ่งที่เที่ยงแท้นอกนั้นอย่างอื่น มันก็เป็นไปเท่านั้นเองการสละการวางการรู้เพื่อให้ ใจกับ ใจกับกายเนี่ยนะมันหยุดนิ่งเห็นจำคิดรู้ทั้งหมดที่พูดไปเมื่อกี้ ที่ว่าเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเป็นฟองน้ำเป็นพยับแดดเนี่ยนะ ทั้งหมดนั้น เมื่อไหร่ที่หยุด เป็นจุดเดียวกันหยุดนิ่งปุ๊บมัชฌิมาปฏิปทาสว่างขึ้นมาปุ๊บ หยุดนั้นแหละเป็นตัวสำเร็จอะไรสำเร็จเอ่ย ความเห็นที่มันตรงตามอย่างที่เป็นแล้วก็มรรคมีองค์8จุดนั้นจะทำให้เราเองรู้ ในสิ่งที่มันเป็นจริงๆตราบใดยังไม่ถึงจุดนั้นอย่างไรก็ไม่เห็นมันก็จะหลอกคนก็เลยทุกข์กันอยู่ไปแบบนี้เนี่ยนะคิดซ้ำซ้ำซ้ำวนอยู่ในเรื่องเดิมๆเพราะยึดมั่น ถือมั่นจับแน่นเลยยังไงก็ไม่วางยังไงก็ไม่ปล่อยแล้วก็บ่นว่ามันทำไมมันหนักเหลือเกินนึกออกไหมตอนนี้มันเป็นแบบนี้แหละดังนั้น ทั้งหมดที่ทุกข์เพราะว่าเราพยายามจะยึดว่าความทุกข์นั้นมันเป็นของเรา พยายามที่จะไม่วางแล้วก็ ยึดเพราะความเห็นเนี่ยนะตัวนี้แหละเป็นตัวสำคัญ ความเห็นของเราหรือว่าทิฏฐิเนี่ยมันทำให้เรามอง ว่าแบบนี้เช่นว่าบางคนบอกไม่พอใจก็บอกโกงกันมั่งอะไรอย่างเงี้ย มันก็ยกขึ้นมาตามมุมมองตามความเห็น ไม่ขอตัดสินว่าใครผิดใครถูกแต่มันก็เป็นแค่มุมมองเนี่ยนะและตอนนี้วันนี้ พอมานั่งอ่านอยู่ในเกี่ยวกับโซเชียลทั้งทุกฝ่ายนะพี่ดูของทุกฝ่ายนั่นแหละทุกคนมีความเห็นมีมุมมองว่าอย่ามาเปรียบเทียบว่าคนนี้ดีกว่าคนโน้นคนโน้นดูดีกว่าคนนี้มันไม่ใช่วิธีที่จะเปรียบเทียบ เพราะองค์ประกอบของแต่ละคนมันแตกต่างที่หลวงพี่ เคยบอกให้พวกเราฟังไปแล้วอย่างเช่นว่าคนมองมาที่วัดพระธรรมกาย ว่าทำไมวัดพระธรรมกายแตกต่างจากวัดอื่นเพราะวัดพระธรรมกายเองนั้นพยายาม เดินตามทางที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงวางเอาไว้เนี่ยวิถีของการที่เดินในทางที่พระพุทธเจ้าท่านทรงตรัสไว้เนี่ยมันไม่เหมือนกับชาวโลก มันจะตรงข้ามกับชาวโลกเลยดังนั้นชาวโลกพอเห็นเสร็จปุ๊บ เขาไม่เข้าใจแต่วิสัยทัศน์ของครูบาอาจารย์ของเราเนี่ยนะขอบอกไว้ก่อนว่าวิสัยทัศน์ของท่านมันล้ำไปนานกว่าคนจะตามทันต้องค่อยๆเดินตามมาทีละเรื่องเนี่ยนะเราเองมีบุญ ที่ได้มาเจอ ครูบาอาจารย์แบบนี้เรื่องราวต่างๆถ้าเราเองจำได้ ว่าพระธรรมกายมีสารพัดเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคนก็บอกโอ๊ยทำไมอย่างงู้นอย่างงี้ตอนนี้ ยุคนี้ มีคนมองวัดเราอีกแบบหนึ่งเพราะวิสัยทัศน์หลวงพ่อท่านล้ำไปนาน เขามองเรื่องอะไรที่เห็นฝรั่งเขาแชร์กันก็คือ วีซ่า งานรวมตัวกันเด็กจำนวนล้านหนึ่งเนี่ย ที่เราเองคิดมองแล้วมานั่งสมาธิรวมกันตอนนู้น คนไทยในตอนนี้บางส่วนก็ยังไม่เข้าใจ ว่าทำไปทำไมนู่นนั่นนี่มานั่งร้อนมาคนไปเด็กดีวีสตาร์ก็วิพากษ์วิจารณ์กันไปพอเสร็จแล้วพอเรื่องนี้ ถูกยกขึ้นมาเป็นกระแสใน ระดับโลกเนี่ยนะที่มาอย่าไปพูดถึงเลยเอาว่า ตอนนี้มันเกิดกระแสนั้นขึ้นมาเพราะคนเห็น ภาพที่เด็กมานั่งอยู่ หน้าพระมหาธรรมกายเจดีย์เพื่อนั่งสมาธิเนี่ยนี่คือสิ่งที่เขารับรู้เพื่อมานั่งสมาธิ เขาบอกโอ้โหสิ่งนี้ มันดีงามเขาอยากจะมาอยู่ตรงนั้นด้วยจังเลยเห็นไหม คนมันทัน คนที่มีปัญญาในต่างประเทศเนี่ยเขาตัดอคติอื่นออกเพราะเขาไม่ได้มีความรู้พื้นฐานที่คนมาเข้าใจทำบุญมากได้บุญมากชิตังเมโป้งอะไรพวกนั้นนะที่ว่ากันเขาไม่รู้ ของพวกนี้เขารู้เขาเห็นภาพว่ามีคนมานั่งสมาธิแล้วก็เขาเขียนบรรยายว่าเรือนล้าน มันก็เรือนล้านจริงๆอะนะเพราะมันเกิน500,000ไปเยอะเลยแหละใกล้ๆล้านเต็มทีในตัวเลขที่เราทำได้ในตอนนั้นเนี่ยเขาเห็นปุ๊บก็ล้านนั่นแหละเห็นเสร็จปุ๊บ นี่คือสิ่งที่มัน สัมผัสได้สำหรับคนที่มีปัญญา ดังนั้นความเข้าใจผิดหรืออะไรที่บ้านเราเคยมีวันหนึ่งมันก็จะผ่านไปเช่นเดียวกัน งั้นพอมีมุมอะไรที่ชื่นใจอยู่เพราะ ทำให้รู้ว่าคนที่มีปัญญาเขามีที่มีธุลีในตาน้อยหรือว่ามีผงบังใจเนี่ย น้อยตามสิ่งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสสอนไว้มี เขาเห็นคุณงามความดีของเราแล้วก็มองว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่โลกต้องการ คนมานั่งสมาธิรวมกัน ล้านหนึ่งเป็นสิ่งที่โลกต้องการ เห็นไหมวิสัยทัศน์ของ One Man Vision เรามีนิทรรศการอยู่ที่นี่ วิสัยทัศน์ของ ครูบาอาจารย์หลวงพ่อธรรมชโยจริงๆก็ได้รับมาตั้งแต่คุณยายอาจารย์คุณยายอาจารย์ก็รับมาตั้งแต่ พระเดชพระคุณหลวงปู่ทั้งหมดส่งต่อมายังเราทำให้เรามีวิชั่น มีวิสัยทัศน์ เห็นอะไรเห็นตัวเรานี่แหละว่าเราต้องการแบบนี้แล้วเราก็ฝึกจะทำให้เห็นตรงกันทำยังไงก็เอาใจไว้ที่เดียวกันที่ไหนศูนย์กลางกายฐานที่7ไว้ตอนไหนในเวลาธรรมกายเห็นไหมเอ่ย เวลาเดียวกันมีพลังเพราะเรานั่งรวมกัน โอ้ ความอัศจรรย์ เกิดนี่คือความจริงที่มันเกิดขึ้นอยู่ แต่กว่าคนจะรู้ตามทันเนี่ยนะ ใช้เวลา ภาพนั้นเกิดมาน่าจะ20 ปีประมาณนี้แหละ กว่าคนจะตามทันนั่นขนาดชาวต่างชาตินะยัง20 ปีและต่างชาติแซงเมืองไทยไปเป็น 20-30 ปีคิดดูแล้วกันกว่าคนไทยจะเข้าใจเนี่ยก็รอได้เนาะดังนั้นก็อยู่ด้วยกันไปนานๆสัก150 ปีจะได้รู้ว่าความทุกข์ความไม่เข้าใจอะไรก็ตามแต่อย่าไปพยายามเอาใจไปจดอยู่ตรงนั้น วาง คนเข้าใจ มีอย่างน้อยใครเอ่ยอย่างน้อยก็เศรษฐีผู้ใจบุญแถวๆนี้แหละเราก็มีความสุขกับสิ่งที่เราทำอยู่ทั้งหมดนี่ก็คือโลก โลกก็เป็นแบบนี้อดีตมันผ่านไปแล้ว อนาคต มาไม่ถึงเนี่ยนะไม่ต้องไปกังวลอะไรหรอกอยู่กับตอนเนี้ย ทำตอนนี้ให้ดีด้วยความเห็นดีๆของเราที่เห็นโลกชัดรู้โลกชัดอย่างที่มันเป็นเนี่ยนะ รู้เท่าทันความคิดตัวเองสังขารนั่นแหละตัวปัญหา ดังนั้นมันจะวุ่นวายหลวงพ่อธรรมชโยท่านบอกว่าไงทำตัวเป็นเหมือนกับ ผู้ดูมีอะไรให้ดูดูไป นี่คือสิ่งที่หลวงพ่อท่านบอกไม่ใช่เฉพาะประสบการณ์ภายใน สิ่งที่เกิดขึ้นภายนอก ในโลกก็เช่นเดียวกันมีอะไรเกิดขึ้นให้ดู ดูไปเราทำหน้าที่ของเราให้ดี อันอื่นก็เป็นส่วนของเขาในส่วนของเราก็ทำหน้าที่ของเรามีสิทธิ์ไปเลือกตั้งก็ ไปเลือก ส่วนจะเป็นยังไงก็แล้วแต่เพราะสิทธิ์นั้นไม่มีใครเอาออกไปจากเราได้เราก็กาไปอะไรแบบนี้ส่วนจะเข้าใจมีคนมาปล้นสิทธิ์อะไรหรือเปล่าก็เป็นมุมมองก็มองได้ไม่ขอตัดสินหรือ วิจารณ์อะไร เพราะทั้งหมดผ่านมา แล้วมันก็ผ่านไปแต่ก็ต้องเข้าใจ คนที่เขามองแบบนั้น เช่นเดียวกันนะว่านี่คือสิ่งที่ มัน เกิดขึ้นกับโลกใบนี้ไม่ง่ายหรอกนะกับการที่ว่าจะเดิน เห็นใน สิ่งแบบนี้ไปได้ก็มาอ่านพระไตรปิฎกในพระสูตรเมื่อกี้ต่ออีกสักนิดหนึ่งแล้วกันนะว่าการละธรรม3ประการซึ่งพระพุทธเจ้าผู้ทรงมีปัญญาดุจแผ่นดินทรงปารภกายนี้แล้วมันเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยนี่แหละกายกับจิตเนี่ยนะขันธ์ห้า ท่านทั้งหลายจงดูรูปที่บุคคลทิ้งแล้ว เมื่อใด อายุไออุ่นและวิญญาณละกายนี้ก็คือตายนั่นแหละนะเมื่อนั้นกายนี้ก็ถูกทอดทิ้งทุกอย่างมันเกิดขึ้นแค่ชั่วคราว มองกันไปแบบนี้เดี๋ยวก็ตายทั้งหมดนั่นแหละดูกันไปแค่นี้มองแบบนี้วางให้ได้นอนเป็นเหยื่อของสัตว์อื่นปราศจากเจตนาความสืบต่อเป็นเช่นนี้นะวันหนึ่งก็เป็นแบบนี้แหละอย่าคิดว่ามันจะอยู่ตลอดไปเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนเดี๋ยวก็ตาย นี่เป็นมายากลสำหรับหลอกลวงคนโง่เนี่ยนะพระพุทธเจ้าท่านสอนไว้ ขันธ์ห้าเปรียบเหมือนเพชฌฆาตเนี่ย คือแบบใจร้ายมากนะพร้อมที่จะทำให้เราเองเจ็บปวดและเป็นทุกข์อยู่ตลอดรวมถึงกระทั่งตายด้วยเราบอกแล้วสาระในร่างกายกับใจนี้ไม่มีและมันอยู่ตรงไหนสาระมันอยู่ในธรรม ซึ่งก็อยู่ข้างในอีกทีหนึ่งดังนั้นก็นั่งกันไปภิกษุผู้ปรารภความเพียรมีสติมีสัมปชัญญะพึงพิจารณาขันธ์ทั้งหลายอย่างนี้ทั้งกลางวันกลางคืนเมื่อปรารภบทอันไม่จุติเนี่ยนะเดินตามทางที่มุ่งหน้าสู่ ฝั่งแห่งพระนิพพานนี่แหละ พึงละสัญโยชน์คือกิเลสทั้งหลายทั้งปวงทำที่พึ่งแก่ตนเนี่ยนะอะไรเป็นที่พึ่งของเราพระธรรมกาย เข้าไปให้ได้โดยการวางทั้งหมดให้ได้ประพฤติดุจบุคคลถูกไฟไหม้ศีรษะฉะนั้นเป็นยังไงเอ่ยไฟไหม้ศีรษะเราโอ้โหรีบดับนะ นี่แหละคือสิ่งที่เราต้องทำอย่าปล่อยวันคืนผ่านไปผ่านไป โดยไม่ทำอะไรให้ชีวิตในแต่ละวันของเรานั้นมีแต่ความสุขแล้วก็ใจหยุด ใจนิ่ง มองสิ่งทั้งหลายว่ามันเกิดขึ้นเป็นธรรมดาเดี๋ยวมันก็ ดับไปเป็นธรรมดาผ่านมาแล้วเดี๋ยวมันก็ ผ่านไปยึดมั่น ถือมั่นรับรองได้เลยไม่ดีสำหรับใครเท่านั้นแหละเพราะมันก็จะติดมันก็จะหลงอยู่ในสิ่งที่วัฏฏะสงสารเนี่ยนะซึ่งต้องบอกว่าเป็น ทางแห่งพญามาร ยกขึ้นมา เพื่อเราได้ ตกหลุมอย่างที่บอกขันธ์ห้าเนี่ยความคิดต่างๆมันจะทำให้เราเองนั้นติดแล้วโดยเฉพาะความทุกข์ทั้งหลายที่มันเกิดขึ้น ตามที่พระองค์ท่านทรงตรัสไว้นั่นแหละว่าขันธ์ห้านี่เป็นเหมือนเพชฌฆาต มันจะพรากชีวิตเราไปตอนไหนก็ไม่รู้ นี่คือสิ่งที่ เกิดขึ้น นี่คือสัจธรรมทำไมต้องยก พระไตรปิฎกขึ้นมาเยอะหน่อยเผื่อว่าเจอใครทุกๆในช่วงเลือกตั้งที่ผ่านมาในตอนนี้ ยกของพวกนี้แหละเอาไปเปรียบเทียบให้เขาฟังได้เนี่ยนะกายกับใจอยู่ด้วยกันให้ได้ แล้วก็ของพวกนั้นความคิดต่างๆความทุกข์ต่างๆเดี๋ยวมันก็สลายหายไปเหมือนฟองน้ำนั่นแหละที่บอกเหมือนฟองอากาศ ผุดขึ้นมาแล้วเดี๋ยวมันก็แตกไปมันก็เท่านี้ร่างกายของเราก็เป็นแบบเดียวกันแต่ยกขึ้นมา ไม่ได้ต้องการให้เราเล่าไปลึกขนาดนั้นนะเอาว่าแค่ว่าความรู้สึกตอนนี้เดี๋ยวผ่านมามันก็ผ่านไป เท่านี้ก็เหลือเฟือแล้วแต่พวกเรา ศึกษาธรรมมาเยอะเลยต้องเจาะลึกนิดหนึ่งให้พวกเราได้รู้ว่าที่มาที่ไปของสิ่งที่เราเองต้องเข้าใจนั้นจากพระไตรปิฎกนี่แหละ จากที่ครูบาอาจารย์เราสอนมาท่านปรับ คำจากพระไตรปิฎกมาให้เราเองได้เห็น ตัวจริงๆที่มาจากพระไตรปิฎกเนี่ยนะคำอธิบายต่างๆที่มันเกิดขึ้นในแต่ละวันในแต่ละเรื่องนี่แหละดังนั้นก็ เรียนรู้กันไปฟังพระไตรปิฎกกันไปจนคุ้นเพราะช่วงนี้ใกล้สอบบาลีเต็มทีแล้วนะก็ให้คุ้นกับคำแบบนี้กันไปด้วยแล้วกันนะบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วมันผ่านไปแล้วล่ะไม่ว่าเรื่องไหนก็ตามแต่ ไม่ควรหวังสิ่งที่มาไม่ถึงก็คืออนาคตนี่แหละอย่าไปหวังอย่าไปกังวลอะไรมากนัก สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นเป็นอันละไปแล้วก็คือมันผ่านไปละอดีตที่ผิดพลาดลืมไปให้หมดนะเราไม่สามารถจะไปทำอะไรกับมันได้ สิ่งใดที่ยังมาไม่ถึงสิ่งนั้นก็ยังมาไม่ถึงพระพุทธเจ้าง่ายๆแค่นี้นะมาไม่ถึง มันก็มาไม่ถึงอะนะแค่นี้ง่ายๆก็คือไม่ต้องไปแบบโอ้เมื่อไหร่มันจะอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้มาไม่ถึงมันก็ยังมา ไม่ถึงนั่นแหละนี่ก็คือโลกที่มันเป็นกันไปแบบนี้ดังนั้นก็ตั้งความเพียรของเรากันต่อไปเนี่ยนะบุคคลใดเห็นแจ้งธรรมที่เป็นปัจจุบันเนี่ยแหละอยู่กับตรงนี้ อยู่กับความหยุดอยู่กับความนิ่งอยู่กับความใสไม่งอนแง่นหนักแน่นอยู่ในเส้นทางตรงนี้ไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นเนี่ยใจหยุดสนิทซ้อนทับกับศูนย์กลางกายเนี่ยนะเห็นจำคิดรู้หยุดเป็นหนึ่งเดียวกันบุคคลนั้นควรจะเริ่มธรรมนั้นให้ แจ่มแจ้งเนี่ยนะแล้วทำไงต่อควรทำความเพียรตั้งแต่วันนี้ทีเดียวนี่คือสิ่งที่เราต้องทำ สิ่งที่เราต้องรู้อย่าไปสนใจไอ้เรื่องที่อยู่ภายนอกที่จะกวนใจเนี่ยดึงใจกลับมาหยุด กลับมานิ่งใครเล่าจะรู้ว่าความตายจะมีในวันพรุ่งนี้นะไม่รู้จะรอดหรือเปล่าถ้าพรุ่งนี้โชคดีเรารอดมาอีกหนึ่งวันตามที่คุณครูแม่ใหญ่สอนก็ อยู่กับความสุขของพวกเราไปในวันนี้ให้เต็มที่เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนามากนั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเนี่ยนะอยากให้พวกเราเป็นยังไงเป็นนี้ มุนีผู้สงบหรือว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลายเนี่ย เรียกบุคคลผู้มีความเพียรอย่างพวกเราเนี่ยนะที่ทำความดีกันตลอดทั้งกายวาจาใจโดยเฉพาะทางใจเนี่ยเป็นเบื้องต้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืน ซึ่งมีปกติอยู่อย่างนี้นั้นแลว่าผู้มีราตรีเดียว เจริญคือต้องทำแบบนี้แหละให้ทุกๆคืน ให้เหมือนคืนนี้เนี่ยนะตอนนี้เรามาฟังธรรมกัน จบจากฟังธรรมไปปุ๊บก็นั่งหลับตากันนิ่งๆสักพักหนึ่ง จนเราแฮปปี้เบิกบานหยุดนิ่งใส สว่างดีแล้วก็นึกถึงบุญทั้งหลายที่เกิดขึ้นนั้น น้อมถวายบูชาธรรมแด่ครูบาอาจารย์ของเรานี่คือวิธีของนักสร้างบารมีอันอื่นลมเพลมพัดไม่สำคัญ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเดี๋ยวมาแล้วเดี๋ยวมันก็ไป มันก็แค่นี้แหละนิ่งให้ได้ เฉยให้ได้มองบุญมองความเพียรมองจิตที่หยุดนิ่งหนักแน่น ที่ศูนย์กลางกายนี้เป็นสาระ ร่างกาย ใจความคิดทั้งหลายเนี่ยนะขันธ์ห้าที่มันวิ่งไปมีความเปลี่ยนแปลงเป็นธรรมดานั่นแหละคือสิ่งที่พระพุทธเจ้าต้องเห็นความรู้ที่เรา หรือความรู้สึกอะไรแบบเนี้ยความคิดต่างๆที่เราเองอาจจะรู้สึกตอนนั่งสมาธิในตอนต้นๆเดี๋ยวมันก็จะคลาย คลายก็จะจางไป ไปแบบนี้ธรรมะทั้งหมดที่ยกขึ้นมาเพื่อให้รู้ในวันนี้เนี่ยนะสามเรื่องทั้งโลกธรรมทั้งในเรื่องของขันธ์ห้าเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนรวมถึงในเรื่องของเราเองควรที่จะทำความเพียรของเรานั้นให้เจริญอย่างเต็มที่ นี่คือวิถีของเรา นักสร้างบารมีจำสิ่งเหล่านี้ต่างๆไว้ทำกันต่อไปเนี่ยนะผ่านมาแล้วมันก็ผ่านไปตามภาพที่ยกขึ้นมานี่แหละโลกธรรม8ฟองน้ำ แล้วก็ต่อมน้ำเนี่ยนะเกิดขึ้นแล้วมันก็ตับไปดับไปนั่นแหละความรู้สึกผุดแล้วก็แตกทุกอย่างไม่จริงไม่แท้ความรู้สึกทั้งหลายที่เป็นอยู่เดี๋ยวมันก็ผ่านไป สุดท้ายมันก็ต้องเป็น ภัทเทกรัตตะเนี่ยนะอยู่กับความเพียรตลอดอย่างเดียว ทุกสิ่งผ่านไปจงอยู่กับสถานการณ์ตอนนี้ใจหยุดใจนิ่งอยู่กับศูนย์กลางกายให้ใสสว่างเป็นปกติความดีชนะทุกสิ่งความจริงชนะทุกอย่างขอบคุณจริงๆที่นั่งฟังมาจนถึงตรงนี้เรื่องราวผ่านมาแล้วก็ผ่านไปอยู่กับความใสความสว่างที่ศูนย์กลางกายเป็นปกติให้ได้ พบกันวันพรุ่งนี้ 2 ทุ่ม เวลาเมืองไทยโดยประมาณตั้งใจรับพรกันเนาะมหาเศรษฐีผู้ใจบุญทุกท่าน ด้วยบุญกุศลที่เราเองได้ศึกษาธรรมเอาใจกลับมาไว้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ปฏิบัติธรรม รวมทั้งเมื่อรู้เมื่อเข้าใจก็ไปชักชวนบุคคลอื่นให้เข้ามาอยู่ในเส้นทางตรงนี้ ทำหน้าที่กัลยาณมิตรเป็นผู้เผยแผ่ธรรม ช่วยให้คนที่กำลังทุกข์ได้พบเส้นทางแห่งความสุขเส้นทางที่ใส สว่างเห็นโลกชัดรู้โลกชัดตรงตามจริงว่าสิ่งต่างๆเกิดขึ้นและเดี๋ยวมันก็ผ่านไป นี่คือสัจธรรมนี่คือไตรลักษณ์ลักษณะที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยากจะให้ชาวพุทธ อยากจะให้ สรรพสัตว์ทั้งหลายได้รู้ได้เข้าใจจะได้หลุดพ้นจากการบังคับบัญชาของกิเลสอาสวะทั้งหลาย ก็ขอให้พวกเราในฐานะของผู้ที่มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องนี้มากในระดับหนึ่ง ด้วยบุญด้วยบารมีที่เกิดขึ้นที่ศูนย์กลางกายนั้น ขอทุกท่านได้เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลายมีความเป็นสัมมาทิฏฐิรู้และเข้าใจกลไกต่างๆเหล่านี้ได้อย่างถูกต้องตรง ชัด รู้แจ้งแทงตลอดทั้งทางโลกและก็ทางธรรมเกิดไปทุกภพทุกชาติให้เกิดอยู่ในครอบครัวแก้วครอบครัวสัมมาทิฏฐิครอบครัวตัวอย่างของโลก ครอบครัวมหาเศรษฐีผู้ใจบุญให้ได้มีสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่อง เอาไว้ใช้สร้างบุญได้อย่างเต็มที่เต็มอิ่มเต็มมือเต็มใจไปทุกภพทุกชาติ ความปรารถนาใดๆที่ตั้งใจไว้ดีแล้วให้สำเร็จสมหวังสมปรารถนาชนะในทุกสิ่ง สุขภาพแข็งแรง อายุขัยยืนยาวได้สร้างบารมีต่อไปได้นานๆและเมื่อไหร่ ตั้งใจจะประพฤติปฏิบัติธรรม ธรรมอันใดที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระเดชพระคุณหลวงปู่หลวงพ่อคุณยาอาจารย์ท่านได้บรรลุ ให้ทุกท่านได้บรรลุธรรมเหล่านั้นได้โดยง่าย เข้าถึงพระธรรมกายภายในได้โดยเร็วพลันนับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม จงทุกท่าน ทุกประการเทอญ อย่าลืมทบทวนคุณงามความดีของพวกเราที่ทำไว้ดีแล้วอันเกิดขึ้นที่ศูนย์กลางกายฐานที่ 7 น้อมถวายแด่มหาปูชนียาจารย์ครูบาอาจารย์ของพวกเราทุกท่าน รวมทั้งแผ่เมตตาไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลายด้วย คืนนี้ขอทุกท่านหลับอยู่ในอู่แห่งทะเลบุญพรุ่งนี้เช้าตื่นมาขอให้สุขสดชื่น ตื่นอยู่ในอู่แห่งทะเลบุญซีกโลกไหนยังเป็นกลางวันอยู่ขอให้มีความสุขเยอะๆเช่นเดียวกัน พบกันวันพรุ่งนี้ 2 ทุ่มเวลาเมืองไทยโดยประมาณสำหรับคืนนี้ขอเจริญพร